喜欢双胞胎的 Chompoo Araya 在参加坎城影展期间，说服先生买一套珠宝项链送她，但不知道这撒娇攻势有没有成功呢？
ไม่ซื้อ
ยังคิดถึงอยู่ไหมคะ
ก็ คิดถึงอะแต่เราก็แบบเออแบบเราก็ลองแบบว่ายิงแบบว่ายิงไปเผื่อฟุกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็รู้อยู่แล้วว่ายากอะเพราะว่า โหดมากล่ะค่ะโหดมากค่ะ
มันเป็นสร้อยที่เราชอบมากอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันก็นะมันก็สวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือถ้าได้มาเก็บไว้คือมันก็มีเรื่องราวด้วยไงเพราะมันมี story ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกก็แบบว่าตลกๆมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แกก็เงียบไปเลยค่ะแกก็เงียบไปเลยค่ะก็แต่ไม่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตีเนียนไปอะไรเงี้ย
Chompoo也透露已经帮肚子里的两兄弟取好了名字，但大家更关心这个泰国时尚女王的预产期是什么时候呢？
ชื่อมีแล้วค่ะ
เรียก
เราเรียกกันยังไง
ยังไงมั่งอ่ะ
ไม่บอก
อันนี้ตั้ง
คือจริงๆคือยังไม่ได้เช็คแบบ พระหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือความหมายมันมีความหมายในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือเป็นชื่อที่คือที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นชื่อที่ทั้ง ชมและพี่น็อตแบบเห็นตรงกันแล้วไม่ทะเลาะกันแล้วอะนึกออกไหมคืออันเนี้ยมันสำคัญมากเพราะว่าก่อนที่จะมาลงตัวเนี้ยคือมันแบบเห็นไม่ตรงกันมาเป็นไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชื่อแล้วอะไรเงี้ย
เรียกว่าที่ผ่านมาคือทะเลาะกันเสียเหลือเกินเรื่องชื่อ
ใช่แต่ว่าพออันนี้คือมันมันเห็นพ้องต้องกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม แต่เราไปดูความหมายอีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึงว่าเพราะเราก็ยังไม่รู้วันเกิดเขาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ถ้าสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยชมจะได้34สัปดาห์นะคะก็คุณหมอเขาหวังผลสูงสุดที่37สำหรับเด็กแฝดก็คือถ้าได้37ก็ถือว่าหรูมากอะไรเงี้ยค่ะก็37ก็น่าจะประมาณกันยา
เกือบปลายกันยา